กายบ้างหรือเปล่า
อุ้ยบางทีเช้าๆก็ออกกำลังกายจะไปออกกำลังกายกับยายหรือเปล่า
ผมจะไปกินเหล้าขับรถชนยาย
งั้นเอาเป็นว่า <laughs> วันนี้นี่ที่นี่นะเขามีอะไรอ่ะ
อ๋อที่นี่เขามีละครนะจะดูก่อนไหมครับยาย
อุ้ยยายอยากดูจังเลยละครแต่ต้องขายของก่อนถึงจะดูได้
ยายขายอะไรหรือยายจ๋า
ยายก็ขายยาของยาย
แล้วไอ้ยาของยายละที่ยายว่า มันเป็นยาแก้อะไร
เป็นยาแก้เมื่อยแก้ปวดนี่ขนาดขวดก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ ถามหน่อยเถอะทุกท่านใครมีอาการแบบนี้ไหมนี่นั่งก็โอยลุกก็โอยนอนก็โอยไม่ไหวไม่ไหวไง
อาการแบบนี้ผมเป็นบ่อย
เอาดิขวดละ100ยายขายให้
โอ้ยถ้าจะมาขายให้นี่ขวดละ100เลยเหรอ
นึกว่าช่วยยายช่วยซื้อยายายก่อนอยากจะดูละครแล้วเว้ยไอ้หลานชาย
อยากจะดูละครแล้วเลยครับยายอ่ะช่วยก็ได้อ่ะนี่ตังพร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
มีเหรอ
ปวดหัวเนี่ยครึ่งลูก
<laughs> ยายพูดไม่ถูกครึ่งซีกถึงจะใช่
ปวดหัวเนี่ยไปครึ่งซีกปวดแล้วปวดอีกรักษาก็ไม่หาย
เขาเรียกไมเกรนผมเป็นบ่อย
เอ้า3 ขวด 100นี่รักษาได้
โอ้
เนี่ย
ยรักษาได้อันนี้ขวดละ100อันนี้3 ขวด 100
เอ้ยช่วยยายหน่อยยายอยากขาย ซื้อยายายก่อนไอ้หนูนี่อยากจะดูละครไวๆ
อยากดูละครไวๆช่วยซื้อก็ได้อ่ะนี่ตังพร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
โอ้
สายตาเนี่ยฝ้าฟางมองของหนึ่งอย่างเป็นสองอย่างได้มองอะไรแล้วมันก็มัวมัวมองเห็นเม็ดถั่วเป็นเม็ดลำไย
โห
แบบนี้เรียกสายตาเสียเข้าห้องน้องเมียดันเป็นห้องแม่ยาย
อันนี้ผมก็เป็นบ่อย
เอา5 ขวด 100ยายขายให้
โอ้ยไม่เอาแล้วผมไม่ซื้อ
เนี่ย โอ้ยถ้าเองไม่ซื้องั้นยายไป
เดี๋ยวถ้ายายไปใครจะดูละคร
ก็ต้องซื้อยาก่อนจะดูให้
ต้องซื้อก่อนถึงจะดูให้ก็ได้อ่ะนี่ตังพร้อมหรือยังครับคุณยายเดี๋ยวละครเขาจะได้เริ่มเล่น
เดี๋ยวใครเคยเป็นแบบนี้ไหม
โอ้ยไม่เป็นแล้วไม่มีใครเป็นนี่ละครเขาจะเล่นแล้วนะครับยายดูละครกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาว่ารำไร แต่ก่อนจะดูละครถามยายก่อนจะได้ไหม
ไรลูก
ยาของยายไอ้ที่แน่ๆขวดไหนมันแก้โรคอะไร ขวดเหมือนกันทุกขวดอันไหนแก้ปวดอันไหนแก้โรคอะไร
โรคอะไรแก้ได้ทั้งนั้นตัวยาเหมือนกันทุกขวดไป
เอาขายทำไมไม่เหมือนกัน
เอ้าอันนั้นมันเป็นวิธีขาย ขายอย่างนี้มาตลอด
แหมไม่น่าจะรอดมาถึงที่นี่ได้
เฮ้ยเอาละครเล่นได้หรือยัง
มันต้องเก็บสตังค่าดูก่อนยาย
โอ้ย ดูละครทำไมต้องเสียตังค์
เอาผมก็ยังเสียตังค์ซื้อยายาย
ดูยา ค่าดูเท่าไหร่
อ๋อ 700ทำไมมันน้อยไปหรือไงยาย
โว้ย มันแพงไปโว้ยไอ้หนู
แต่ผมมีให้ดูตั้ง3 เรื่องนะยาย
อ๋อ3 เรื่องเนี่ย700
ไงยังน้อยไปอีกหรือไงยาย ช่วยอุดหนุนละครผมหน่อย
3 เรื่อง700ก็พอได้อ้าวพอไว้
พอได้ก็พอได้
เฮ้ยยายมีแต่แบงค์พัน
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทอนให้ เดี๋ยวผมจะทอนให้ ยายให้แบงค์พันมา ก็ต้องหาตังค์ทอนให้
มา
ขอโทษครับยายผมไม่มีแบงค์ย่อยขอยืม300ก่อนจะได้ไหม
ก็ โอ้ ทำไมแกถึงไม่พกตังมา
ก็สตังค์ซื้อยาละไปหมดแล้วยาย
ซื้อยาอะไรทำไมนักหนารู้หรือไงว่ามันเป็นยาอะไร
อ้าว
บางทีอาจไม่ใช่ยาเอาน้ำประปาแล้วมากอกหลอกขาย
มันหลอกเราหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้ามันยังอยู่ขอให้มันตาย
โอ้ อย่าแช่งมันเลยเว้ยไอ้หนูคิดซะว่าเสียรู้แล้วก็จำไว้
เสียรู้ก็ให้จำไว้ งั้นก็เชิญชมละคร
เฮ้ยเดี๋ยวตังทอนกูยังไม่ได้
ขอโทษยายผมไม่มีแบงค์ย่อยขอยืม300ก่อนนะครับยาย
เอ็งยืมยายยายให้ยืม
ผมจะไม่ลืมบุญคุณยายยายให้แบงค์พันค่าดู700ผมทอน300ให้คุณยาย เมื่อยายได้ตังทอนเชิญชมละครเอวกันได้ ละครเรื่องแรกเชิญดู
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนูมึงใจเย็นๆไว้
ไม่
เดี๋ยว ยังงงข้าดูเดี๋ยวไอ้หนูมึงเอาคืนมาใหม่
โอ้ยยายจะงงอะไรกัน
กูก็งงแบงค์พันกับตังทอนไง ตังทอนเดี๋ยวไหนลองเริ่มใหม่อีกที
เอาแบงค์พันมานี่เดี๋ยวอธิบายให้ค่าดูเท่าไหร่
เอา700
แต่ผมไม่มีแบงค์ย่อยผมขอยืมยาย
เอาเอ็งยืมยายยายให้ยืม
เนี่ยอย่าลืมอย่าลืมยายต้องจำไว้ค่าดูเท่าไหร่
เอา700
เอาผมก็ทอน300ให้คุณยาย
สบายใจแล้วเว้ยไอ้หนูกูไม่อยากเสียรู้ให้เสียเชิงยาย
เชิงยาย
ละครสามเรื่องเล่นเลยไอ้หนูเรื่องแรกอยากรู้จะเล่นเรื่องก็อะไรอ่ะ
ละครเรื่องแรกพร้อมแล้วเรื่องช้างเพื่อนแก้วเชิญชมได้
เอกออกแล้วผมชื่อไอ้แก้วน่าจะบอกให้ วันนี้ไอ้แก้วเดินทางไปหาไอ้ช้างเพื่อนชาย
เฮ้ ยละครเรื่องแรกจบไปแล้วเรื่องช้างเพื่อนแก้วก็จบไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเว้ยไอ้หนูนี่กูอยากจะรู้มึงให้กูดูอะไรเนี่ย
ก็ดูละครเรื่องช้างเพื่อนแก้วมันก็จบไปแล้ว
แต่กูไม่เข้าใจ
โอ้ยทำไมถึงไม่เข้าใจพระเอกชื่ออะไร
ฮะ ชื่อไอ้แก้ว
นะแล้วไอ้แก้วแล้วมันไปไหน
เอ้า ไอ้แก้วไปหาไอ้ช้าง
แล้วไอ้ช้างน่ะมันเป็นใคร
เอ้าไอ้ช้างเพื่อนแก้ว
อ่ะมันก็จบไปแล้วช้างเพื่อนแก้วไง ดูเรื่องสองจะดีกว่าถ้าดูเรื่องต่อไปจะดีกว่า
อย่างงี้มันก็น่าจะดูเรื่องต่อไป
ถ้าดูเรื่องต่อไปนี่เรื่องที่สองเรื่องแก้วขนเหล็ก
อุ้ยตั้งแต่เด็กเคยดูจำได้ เรื่องนี้มีผีน่ากลัวดูแล้วขนหัวแทบจะลุกไม่ไหวอะ
ใช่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  เรื่องที่สองเรื่องแก้วขนเหล็กฉากแรกพระเอกออกมาได้
พระเอกออกแล้ว
เฮ้ยนั่นไอ้แก้วมันมาทำไม
ก็ไอ้แก้วมันเป็นพระเอกเรื่องแก้วขนเหล็กจะมาถามทำไม
ผมเป็นพระเอกชื่อไอ้แก้วลำบากมาแล้วตั้งแต่เยาว์วัยเจ้านายเขาใช้มาตั้งแต่เด็กให้แก้วขนเหล็กไปให้นาย
จบไปแล้วเรื่องแก้วขนเหล็กจบตอนที่พระเอกขนเหล็กไป
เฮ้ย จบไปอีกแล้วหรือว่าไอ้หนู
ก็ไหนบอกเคยดูทำไมจำไม่ได้
เรื่องแก้วขนเหล็กกูเคยดูแต่อยากจะรู้ว่ามันจบยังไง
พระเอกชื่ออะไร
ชื่อไอ้แก้ว
แล้วไอ้แก้วน่ะมันทำอะไร
ไอ้แก้ว ขนเหล็ก
มันขนนมเค้กไปเสียที่ไหน เมื่อไอ้แก้วขนเหล็กแล้วมันก็จบเรื่องแก้วขนเหล็กไป
โอ้โหละครมึง โคตรซึ้งและไอ้งามไส้
โอ้โหนี่อย่าเชียร์มากสิยายจ๋าอย่าเชียร์มากสิยายจ๋าดูเรื่องซ้ำดีกว่านะครับยาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้หนู นี่ถ้ากูไม่ดูนี่มึงจะคืนตังค์ไหม
อยากให้ยายอายุยืนแต่ผมอยากให้ยายอายุยืนถ้าให้เอาตังคืนเดี๋ยวมาลืนตาย เรื่องสามเรื่องนี้รับรองว่าดีถูกใจยายเป็นเรื่องของหนุ่มผู้ตก กำลังจะบรรยายเรื่องย่อ เมียหายตามหาหอบเสื้อหอบผ้าร้องห่มร้องไห้เรื่องที่สามพร้อมยังเฮ้ยเรื่องที่สามพร้อมยัง
ตะโกนเสียงดังนี่มึงถามใคร
อ๋อที่ตะโกนดังถามว่าพร้อมหรือยังครับคุณยาย
พร้อมแล้ว
เรื่องนี้จะเป็นเรื่องดังละครเรื่องนี้และเป็นเรื่องดังเรื่องแก้วลืมลังเชิญชมได้
พระเอกออกแล้วผมชื่อไอ้แก้วน่าจะบอกให้
รู้แล้วรู้ไม่ต้องบอกกูจำมึงได้ นะกูจำมึงได้นี่เรื่องอะไร
แก้วลืมลัง
นั่นมันเอาลังมาด้วยใช่ไหม
สลานารีวิถีคงคา โบราณว่าให้จำไว้ ฝนตกอย่าเชื่อดาวมีเมียสาวอย่าไว้ใจ เดี๋ยวจะช้ำใจเหมือนฉัน
ไอ้ที่ว่าอย่างงั้นเรื่องมันเป็นยังไง
ผมมีเมียอยู่หนึ่งคนแล้วผมก็โดนเมียทิ้งไป ไปตัวเปล่าเราไม่ว่าเอาตังในซองพระป่าติดตัวไป จะเข้าวัดหรือก็ไม่กล้ากูหลวงตาถามหาว่าซองพระป่าไปไหน ถึงเมียหนีไปผมก็ไม่ว่าจะออกตามหาเมียที่หนีหาย อยู่ไหนเล่าน้องนาง
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยลังอย่าลืมเอาไป
ผมโชคร้ายจริงๆเจอแต่ผู้หญิงใจร้ายเชื่อไหมเรายายจ๋าผมเคยคิดฆ่าตัวตายจะโดดน้ำตายให้หมดเวรแต่ว่ายน้ำไม่เป็นกลัวจมน้ำตาย
โอ้ กลัวจมน้ำตาย
จะไปโดดเหวตายก็ไม่กล้ากลัวเดินผ่านป่างูกัดตาย
โอ้งูกัดตาย
จะไปโดดตึกตายไม่ดีกว่ากลัวโดดลงมาหัวใจวายตาย
อ๋อหัวใจวายตายอยากตายมากก็ไม่ยากไอ้หนูเดี๋ยวยายอย่างกูเนี่ยจะฆ่ามึงให้
งั้นไม่ตายแล้วยายจ๋าจะออกตามหาเมียก่อนนะยาย รีบเดินทาง
เฮ้ยเดี๋ยวลังเดี๋ยวก็ลืมจนได้
โธ่ชีวิตมันแสนลำบากมีแต่อุปสรรคกันอยู่ร่ำไป จะไปไหนแต่ละทีโถมีแต่คนล้างไว้
โถโถโถน่าสงสาร
นั่นให้ยังไม่เข้าใจ
ฮะ
ชีวิตผมไม่เหลืออะไรสักอย่าง
มึงยังเหลือลังอีกหนึ่งใบ
ผู้หญิงหลายใจขอให้มันจบผู้หญิงหลายใจขอให้มันจบจบแล้วไม่ต้องพบ
ว่าจบไม่ได้ จบไม่ได้
อยากจะหนีไปให้ไกลตาแล้วก็หนีเข้าป่า
แต่ต้องเอาลังไป
นี่หรือน้ำใจเมียไม่น่าจะเขี่ยเราทิ้งไป
เราทิ้งไป มันเขี่ยเราเราก็เขี่ยมัน ยายนั้นเป็นกำลังใจให้
ผมเขี่ยมันไปแล้วมันก็เขี่ยมา
เอาถ้ามันเขี่ยมาเราก็เขี่ยไป
ผมลืมไม่ได้สักที
ดูสิมึงจะจบยังไง
ผมอยากจะจบแล้วก็หนีจาก
กูว่าจบยากมึงเชื่อยาย
มันทำชีวิตผมเละเทะอย่างนี้ต้องเตะมันทิ้งไปแล้วเราก็อยู่กันคนละทาง
เฮ้ยเดี๋ยวลังมึงต้องเอาไปอ่ะเอาเว้ยเอาเฮ้ยนั่นไอ้แก้วไปไหน
ฮะ
หาทำไมอ่ะไอ้แก้วไปไหน
มันไปแล้วมั้ง
นั่นไงลืมลังซะจนได้
เอะชา